นี่สเต็ปเขากินนมแล้วครับ ถ้ายากถ้ายาก
บ่แม่นดอกไอ้มันดินบ่เสมอ
<laughs> ตอนกินยังสี่แต่กินยังสี่ล่ะเนี่ยแต่นี่นี่อ้าว เอ้ยเฮ้ย
ยืนยืนยืนข้างๆกินนมบ่ เอ๊ะ
น่าจะเป็นดาราดังนะครับแค่ท่ากินนมก็กินขาดเลยครับงานนี้
เอ๊ะ การก้มต่ำเนาะ
เอ้ยเฮ้ย บิกาจูบิกาจูหายเลยวะ บิกาบิกาจูบิกาจูเอ้ยยาวเฟื่อยเลยบิกาจูเขา
ใหญ่เอาความอังกฤษดีป่ะ เอ๊ะ ทำของของ
เฮ้ย ยกล้อ ยกล้อกินนมเลยเอ้ ให้มันรู้ซะบ้าง น้องชายน้องออนไม่ใช่ธรรมดานะ เออแข็งแรงน่าดูครับนี่ท่ากินนมแข็งแรงน่าดู สุดยอด แซ่บปะแซ่บปะอะจืบอะจืบเออดังกรอบ
เนี่ย เอาไอ้คอมเมะเคยไล่ดอทดิ
อะบิกระจูดอะจืดอะจืด
ไอ้เบิ่งรถกินนมก็วิ่งรถ
สไนเปอร์รถรถเดียว
รถขึ้นเตาเลย นี่แหม่เออนั่งมันน่ะย่อนเลยเหรอ
อิ่มละอิ่มยังเดินตาม
โอ้ย
เดินตามแม่มาแล้วครับยิ้มสงสัยจะอิ่มแล้ว สงสัยจะเป็น ดาราดังในอนาคตเลยครับ ขนาดหน้าท่ากินนมยังสุดยอดขนาดนี้ ก็มีชื่อแล้วนะครับแต่อุบไว้ก่อน รอครับรอรอรอ รออย่างเป็นทางการ ไปครับคาเร็ว เก็บเก็บเก็บ อายะอายะเอาอะไรเอาอะไรไม่มีอะไรมาฝากจ้าวันนี้ไม่มีอะไรมาฝาก อ้าว เอามีกล้วยครับเอามีกล้วย
เราไล่เรือ เฮ้ยตื่น เฮ้ย ด้วยมันตื่นครับตื่น มัน เออพอ มาเนี่ย มา
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
น้ำมันน้ำเลย เฮ้ย น้ำไอ้
เยี่ยมยังเยี่ยมยัง เจ้าอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยนี่ครับ ความน่ารักของน้องชาย น้องออนนะฮะ วันพุธน่าจะมีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับน่าจะรอวันพุธ อดใจรอครับ อดใจรอสักครู่
ดูหนังขาวมันก่อน เห็นงานไหม เฮ้ย